เราเราพบประเด็นปัญหาซึ่งกลายเป็นโจทย์วิจัยว่า
ครับ
ทุกครั้งที่เกษตรกรจะสีข้าวเนี่ย
อืม
ต้องเคลื่อนย้ายข้าวเปลือก
อืม
นะครับจากบ้านอาศัยเนี่ยไปยังโรงสีข้าว
ครับ ครับ
ซึ่งมันเป็นทั้งต้นทุนทั้งความยากลำบากนะครับในการเคลื่อนย้ายแล้วก็ทั้งเชิงปริมาณด้วย
อืม ครับ
เราก็รับโจทย์วิจัยมาคุยกันในทีมงาน ก็ลดขนาดทุกอย่างลงมา
ครับ
นะฮะดึงอุปกรณ์ต่างๆ ที่คิดว่าผู้ใช้เนี่ยต้องช่วยเครื่องเอง
ครับ
นะครับแล้วก็เหลืออุปกรณ์หลักไว้นะครับก็คือแค่
อืม
แปรรูปข้าวเปลือกมาเป็นข้าวขาวหรือข้าวกล้องตามตามที่ผู้บริโภคจะต้องการ
ครับ ครับ
ตอนนี้พอมาพูดถึงเครื่องสีข้าวส่วนบุคคลเนี่ยอันแรกเลยก็คือความสามารถการทำงานก่อนเนื่องจากตอบโจทย์ส่วนบุคคลเนี่ยเราก็บอกว่าทำงานได้ต่อครั้ง
ครับ ครับ
นะครับก็คือแค่สามร้อยกรัมข้าวเปลือก
อืม ครับ
ต่อครั้ง ก็คือสมมุติว่าเราก็คิดง่ายๆเลยตัวตัวเลขกลมๆเลยว่าในสามร้อยกรัมเนี่ย
ครับ สามร้อย กรัม
ก็ตีสัก หกสิบเปอร์เซ็นต์ของการแปรรูปเป็นข้าวขาว
ครับ ครับ
ก็จะได้ข้าวประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบกรัมตอนนี้พอพอมาถึงมิติอื่นเนี่ย ถ้าเป็นขนาดของมันเนี่ยนะขนาดจะกระทัดรัดมาก
ครับ
จะมีความกว้างประมาณสักยี่สิบเซน นะครับมีความลึกเนี่ยประมาณสักสามสิบ
อืมครับ
สี่เซน
ครับ
เนี่ยความสูงเนี่ยก็ประมาณสักสามสิบห้าเซน
จะเป็นตัวกล่องเหมือนสี่เหลี่ยมผืนผ้า
สี่เหลี่ยมเป็นผ้าหรือโค้งมนแล้วแต่นะครับแล้ว
อา ครับ
วัสดุทั้งหมดเนี่ยเราทำจากสเตนเลส
อืมครับ
นะเพราะเนื่องจากว่าเราเราเราต้องคำนึงถึง สุขภาพของผู้บริโภคนะฮะแม้แต่เปลือกเอง
ครับ
นะครับเป็นที่มาที่ไปว่าเนื่องจากเราใช้สเตนเลสทุกชิ้นส่วน น้ำหนักวันนี้มันอยู่ที่สิบกิโลกรัมต่อเครื่องนะครับวันนี้ต้นกำลังที่เราใช้เนี่ย
ครับ ครับ
เราก็ใช้เป็นมอเตอร์ นะครับกินไฟประมาณ สามร้อยวัตต์
ครับ
นะครับหมุนด้วยความเร็วรอบก็ค่อนข้างที่จะสูง
ครับ
นะก็โดยประมาณ สามพัน รอบต่อนาที
ก็เสียบปลั๊กใช้ไฟบ้านเนี่ยทั่วไป
เอ่อเป็นครับไฟสองร้อยยี่สิบโวลต์เป็นไฟปกติ
ครับ อืม
นะครับก็การทำงานก็ประมาณสักห้านาที
ครับ
ก็ก็ได้ละตอนนี้
อ๋อแสดงว่า สามร้อย กรัม ห้านาทีได้ข้าวขาวเลยอ๋อครับ
ครับ ได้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 เลยครับตอนนี้ เอ่อก็จะเป็นปัญหาอันหนึ่งที่เราคำนึงถึงก็คือหมายว่ามันจะแหลกมากแหลกน้อยเนี่ย
ครับ
นะครับเราก็ยังยังออกแบบไว้ให้ผู้ใช้เนี่ยได้ปรับแต่งได้สนุกกับเครื่อง
ครับ
นะครับอยากขาวมากข้าวก็หักมากแต่ทั้งนี้เอ่อถ้าขาวน้อยข้าวก็หักน้อยเพราะฉะนั้นระดับการสีของเราเนี่ยเราก็มองไว้ที่เอ่อข้าวขาว
ครับ ครับ
กับข้าวซ้อมมือนะครับก็เราก็ออกแบบไว้ให้เป็นเป็นเชิงปรับแบบอนาล็อกเอ่อในขณะเดียวกันเนี่ยเราก็เอ่อใส่เขาเรียกการควบคุมอัตโนมัติไว้ในตัวเครื่อง
ครับ
อันที่หนึ่งก็คือเราควบคุมอุณหภูมิการทำงานของเครื่อง
อืม
นะครับไม่ให้เกินขีดที่เราจะกำหนดไว้
ครับ
นะครับแล้วก็ตัดไฟเลยไม่ให้ทำงานต่อจุดที่สองก็คือบางทีผู้ใช้เนี่ยใส่ข้าวเปลือกไปแล้วมีภารกิจต้องเดินห่างออกไปจากตัวเครื่อง
ครับ
นะครับเราก็เลยบอกว่าอ่ะงั้นทันทีที่ข้าวเปลือกหมดภายในสิบวินาทีถ้าไม่มีการใส่ข้าวเปลือกลงไปอย่างต่อเนื่องเนี่ยนะครับเครื่องก็จะหยุดการทำงานโดยอัตโนมัติเหมือนกัน ด้วยความยินดีเลยนะครับเป็นข้อมูลเชิงวิชาการเนี่ยมาเมื่อไหร่ก็ได้นะครับจะติดต่อหน่วยงานใดของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เนี่ยก็ยินดีเลยถ้าเป็นหน่วยงานตรงก็มาเลยครับที่ภาควิชาเกษตรกลวิธานคณะเกษตรมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับ
ครับ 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 ครับ
ถ้าเป็นเบอร์โทรศัพท์นะครับของหน่วยงานก็คงศูนย์ สอง
ครับ
ห้า หก หนึ่ง สาม สี่ แปด สอง นะครับในกรณีที่ที่ที่อยากได้คำตอบพูดคุยกับเจ้าของโครงการหรือหัวหน้าโครงการเลยก็ก็ยินดีครับที่ศูนย์
อืม ครับ
แปด หนึ่ง เจ็ด สาม หนึ่ง หก เก้า เก้า หกนะครับเป็นเบอร์ตรงของผมเองเลยนะก็ยินดีให้ข้อมูลแลกเปลี่ยนเชิงวิชาการ
อืม ครับ